ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็นคลิปวิดีโอลุ่งล่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับเรียกว่าจะจบเดือนสิงหาโดยที่แบบ เอ่อการจัดตั้งเนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวรอติดตามวันพรุ่งนี้แล้วกันวันที่ ยี่สิบสอง นะครับน่าจะได้เห็นข่าวสารอะไรใกล้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยการที่ลักษณะของหุ้นเป็นอย่างนี้ครับ ทิศทางของเศรษฐกิจเริ่มมาเนาะเราก็จะเริ่มเห็นว่าหุ้นเนี่ยจะมีการดีดกระเตื้องกลับเข้ามาแต่เมื่อไหร่ครับที่มีการ เรียกว่า จัดตั้งได้เสร็จสิ้นเนาะจะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยพุ่งแน่นอนนะครับรอดูได้เลยครับ อ่ะก่อนเราจะไปเริ่มเช่นเคยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเลยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างเริ่มต้นจากข่าวสารก่อนเลยนะครับก็จะมี สิบสาม หุ้นที่เขาบอกเกี่ยวกับการเมืองเด่นเนาะแต่สำหรับตรงนี้ครับม้ามองว่าการโฟกัสของหุ้นเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยม้าอยากให้มองทุกคนมองข้ามตรงนี้ไปก่อน อยากให้ไปโฟกัสในลักษณะของธีมเศรษฐกิจมากกว่านะครับตอนนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ หุ้นค้าปลีกนะครับหรือว่าพวก อุปกรณ์ เกี่ยวกับการสร้างบ้านอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้มันถึงจะมี story play กลับมานะดังนั้นเนี่ยก็ลองไปโฟกัสกลุ่มนั้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะโฟกัสในพวก หุ้นการเมืองพวกนี้นั่นเองครับ ตัวต่อมาครับ แอล พี เอช นะครับผู้ป่วยแน่น คิว สาม เนาะเขาบอกว่า โอ้โหจัดแบบพันล้านต่อยอดธุรกิจเดี๋ยวเราไปดูซิ แอล พี เอช เหรอ แอล พี เอช นะครับอ่า ตัวลาดพร้าวนั่นเองโอ้โหเรียกว่า ขนาดอ่าเขาบอกว่ามีการเพิ่มตัว ยอดผู้ป่วยแน่นขึ้นนะครับแต่ราคาเนี่ยเรียกว่าดิ่งลงนะน่าจะลงต่อด้วยเออใครที่ถืออยู่ก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยเนาะก็จะมีปันผลแล้วนะครับก็ติดตามไปแล้วกันนะตัวต่อไปครับพระรามเก้านะครับเจรจาดีลร่วมทุนเนี่ยมาสองกลุ่มและกลุ่มโรงพยาบาลนะครับแสดงว่าเอ๊ะกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย เขามีอะไรหรือเปล่าช่วงนี้นะครับเห็นแบบพวกออกข่าวดันๆกันเนี่ย โหตัวนี้ก็มาชนในจุดก่อนหน้านี้แล้วนะครับอาจจะมีการทำนิวโลนะก็ต้องติดตามอย่างระมัดระวังนะครับสำหรับตัวพระรามเก้านะครับใครที่รอดูกันอยู่เนาะ โอเคตัวโอลี่นะครับบุกเนาะ สองหมื่น นี่เขาบอกสอง สองจุดแปด หมื่นล้านนะครับโอนยี่สิบสองโครงการ ต้องบอกว่า ตัว Origin เนี่ยมีการเปิดโครงการใหม่เราเห็นค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่ารายได้ของกลุ่ม ตัว คอนโดก็ถือว่ายังไม่ได้สู้ดีนะถ้าเราเท่าที่เราไปดูเนาะก็จะมีแค่กลุ่มแบบพื้นราบพวกศุภาลัยพวกอะไรเงี้ยที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างดี นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูซิเป้าเขาบอกว่าสิบสี่บาทใช่ปะ Origin นะครับ เป็นอย่างไร อ่ะตัว Origin ครับก็เรียกว่าอย่างที่บอกเนาะมันเป็นการคาดการณ์เนี่ยรายได้น่าจะปรับตัวลดลงแหละอย่างที่เขาบอกกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัว Origin มีสิทธิ์ที่จะหลุด เก้า บาทครับแต่จุดหลุด เก้า บาทเป็นจุดรับนะต้องบอกเพื่อนๆว่าเป็นจุดรับนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับตัว Origin สะสมได้ครับก่อน ก่อนที่จะประกาศในพวก คิว สี่ เนี่ยก็น่าเล่นน่าลุ้นเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Origin นะ โอเคตัว เอส เอ็น พี ครับแล้วก็ศุภาลัยขึ้น เอ็กซ์ ดี อ่า เนี่ย มีหลายคนถามว่าเอ๊ะหุ้นขึ้น เอ็กซ์ ดี แบบนี้ซื้อได้ไหมต้องตอบแบบนี้ครับถ้าเราซื้อวันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้ปันผลแต่ถ้าเราซื้อภายในวันนี้เราจะได้ปันผลนะครับดังนั้นตัว เอส เอ็น พี เนี่ยม้ามองว่าน่าจะย่อต่อในวันพรุ่งนี้นะครับแต่เป็นการย่อแบบสั้นๆ และหลังปันผลเด้งกลับขึ้นไปนะครับเพราะว่าตัวนี้กำไรค่อนข้างดี พี อี ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ของตัว เอส เอ็น พี แล้วแหละนะตอนนี้นะครับเพราะว่ารายได้ของเขาค่อนข้างเติบโตขึ้นค่อนข้างดีครับ โอเคดังนั้นถือว่าสวยทีนี้ไปดูศุภาลัยสิ อ่า เดี๋ยวนะ ศุภาลัยโอเค โอ้ศุภาลัยนี่ก็สวยเหมือนกันแต่ศุภาลัยเนี่ยกำไรเติบโตนะใครที่ซื้อสามารถซื้อได้ปันผลไปถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับกับราคา ยี่สิบเอ็ด บาทนะตอนนี้นะครับก็ซื้อพรุ่งนี้ไม่ได้ปันผลแล้วครับไม่ต้องซื้อแล้วเนาะไปรอหลังมันปันผลแล้วก็เข้าซื้อตอนนั้นลุ้นน่าจะดีกว่าครับบีกิมครับปักธงเวียดนามนะครับไปดูซิบีกิมบีกิมบีกิม อ่าตัวบีกิม โอเคสำหรับตัวบีกิมเนี่ยก็เป็นการ sideway ออกข้างครับแล้วก็เดี๋ยววันปันผลเนี่ยน่าจะมีการย่อลงมา test low ใน สามสิบสาม บาทนะครับก็ติดตามแต่มามองว่าน่าจะลงต่อครับสำหรับตัวบีกิม โอเคตัวต่อไปครับอ่า Ready นะครับงบเด้งอ่า Ready Ready นี้พร้อมซิ่งเรียง โอ้สำหรับตัว Ready เนี่ยยังไม่ค่อยพร้อมซิ่งเท่าไหร่นะครับสำหรับมาร์คมองอย่างนี้นะมาร์คมองว่าน่าจะมีการแบบสวิงกันออกอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าดูจากการสะสมกำลังก้อนนี้แล้วครับเราเห็นแล้วว่าน่าจะเป็นแนวโน้มการขยับออกข้างมากกว่านะสำหรับตัว Lady นะครับทีนี้ต้องมาลุ้นแหละว่าผลประกอบการที่เขาบอกว่าเติบโตเนี่ยต่อเนื่องหกไตรมาสเนี่ยมันจะฟันกำไรขึ้นไปได้แค่ไหน นะครับ เค เจ แอล นะครับผุดเดี๋ยวนะตู้พลาสติกกดน้ำเหรอ เดี๋ยวก่อนหน้านี้ เขาเป็นตู้ไอไฟไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้ถึงเป็นตู้กดน้ำแล้ว เค แอล อ่ะโอ้โหเรียกว่าสร้างภูเขาแล้วก็ออกไปพร้อมแบบ volume ด้วยนะ ตอนนี้ครับเดี๋ยวรอถ้าใครที่จะเล่นตัวนี้นะมามองว่ารอหลังปันผลเนี่ยสามารถเล่นได้จริงๆตัวนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าทำการบ้านมากๆเลยก็ลองเอาไปทำการบ้านกันดูนะมาก็เฝ้าอยู่แล้วก็ติดตามตัวผลประกอบการของเขาอยู่ นะครับแต่มันยังไม่ มันยังไม่ทัชใจมากพอนะครับแต่ว่าอยู่ใน favorite แน่นอน ตัว ไอ ซี เอ็น ครับอวด backlog เนี่ยอวด backlog เนี่ยอวดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ <laughs> แต่ว่าไม่รู้จะเอาเข้างบมาเมื่อไหร่นะครับแต่อวด backlog ไปเรื่อยๆเลยแหละ เนาะอ่ะตัว ไอ ซี เอ็น ครับมีสิทธิ์ย่อต่อครับทรงแบบนี้นะมีสิทธิ์ย่อต่อนะครับการกลับตัวเป็นการแค่เด้งสั้นๆเพื่อลงต่อเท่านั้นต้องระมัดระวังนะครับสำหรับตัวนี้ครับ โอเคก็ถือว่าครบจบนะครับเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าหุ้นพวกเซ็ตเป็นยังไงกันบ้างเนาะก่อนที่เราจะเข้าหุ้นการบ้านของเราภาพของเซ็ตครับถือว่า ถ้าเรามองจากกรอบนี้นะ ก็อยู่ในกรอบการพักตัวที่เรียกว่าสวยนะสำหรับมาร์คเรียกว่าสวยนะครับเป็นจุดที่จริงๆเนี่ยมาร์ค test ตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหกเนี่ยในโซนเนี้ยมาร์คใช้ test เป็นแนวรับและแหละประมาณรอบสองรอบนะครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาสะสมกำลังได้อีกรอบเออมันก็น่าจะกลับขึ้นไปยืนได้นะยิ่งตอนนี้เราเห็นข่าวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวแต่ ต้องบอกว่า พวกสินทรัพย์หรือว่าพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเรียกว่าปรับตัวสูงขึ้นโดยที่พวกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มองถึงตรงนั้นเลยด้วยซ้ำเนาะอย่างเช่นราคาข้าวราคาน้ำมันราคาน้ำตาล ตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้นนะครับตามตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ demand supply ที่มันหายไป ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะ วิเคราะห์หลายๆอย่างกับการซื้อหุ้นบางตัวเนี่ยเราอาจจะต้องมองถึงภาพของเศรษฐกิจด้วยมากกว่าตัวรายได้ของเขาในตลาดหุ้นไทย นะครับไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นภาพที่ใหญ่มากพอเนาะในการซื้ออาจจะอุ้ยทำบริษัทนี้มันดีจังฉันเข้าไปซื้อเลยดีกว่า ก็อาจจะทำให้เราแบบ เกิดความเสี่ยงได้ในการเข้าซื้อก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าการวางแผนของตัวที่มาร์คแนะนำเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะของการเล่นระยะสั้นนะครับไม่ได้ถือถึงขั้นว่าจะปันผลผู้หุ้นปันผลเนี่ยเราก็มีแนะนำไปแล้วเนาะก็ไปติดตามเพิ่มเติมได้นะครับก็อัปเดตให้เรื่อยๆก็เห็นว่า auction เนี่ยตอนนี้บวกขึ้นมาอยู่ ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโอเคไปดูตัวแรกครับตัวแรก เอ พี ครับแนวรับโซน สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยเป็นโซนแนวรับถือว่าสำคัญพอสมควรนะครับสำหรับตัว เอ พี เนาะก็สามารถใช้รับได้ครับ สิบเอ็ดจุดสอง เป็น stop loss ก็เล่นแค่ระยะสั้นๆประมาณนี้ถ้าหลุดก็ต้องปล่อยนะครับ ตัวต่อมา ที พี ไอ พี พี ตัวนี้อดใจไปเรื่อยๆนะครับนั่งทับมือไปเรื่อยๆเนาะมันมีวิ่งขึ้นวิ่งลงแต่เราเห็นท่าทีแล้วนะว่า สามจุดสี่ศูนย์ เนี่ยชนนะครับแล้วก็ยืนได้แป๊บนึงแล้วก็ปรับตัวลงมาเนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเฝ้ามันต่อนะมันมีอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปตัวออโรราครับตัวนี้มากับสวนกับราคาทองเลยแนวรับ สิบหกจุดห้า ใครไม่ทันก็นั่งรอไปก่อนนะครับสำหรับตัวออโรรานะครับ ตัวต่อไป เอ ยู เอ ยู รอ เก้าจุดเก้าห้า คุณได้รับอย่างแน่นอนครับโซนนี้ไม่น่าพลาด Stop Loss ใช้ เก้าจุดสองห้า แนวต้าน สิบเอ็ดจุดห้า ครับตัวต่อมา บี อาร์ ไอ นะครับน่าจะปันผลไปเลยยาวๆนะครับสำหรับตัวนี้แนวรับ เก้าจุดศูนย์ห้า ครับก็มาพร้อมกับหุ้นแม่นะตัว Origin ส่วนมากจะไปคู่กันแต่ตัวที่ไปก่อนเนี่ยจะเป็นตัว บี ไอ เพราะว่า ในตัวบ้านเดี่ยวของตัว บี ไอ เนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่ luxury พอสมควรนะครับก็จะเป็นบ้านที่ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็อยู่ตามชานเมือง ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจครับมีทั้งชลบุรีมีทั้งโซนสุพรรณมีหมดเลย อ่าตัวต่อมา แอล เอช ครับ แอล เอช เนี่ยน่าจะหลุดนะ เท่าที่มองแบบนี้น่าจะหลุดนะครับหลุดเก้าอ่า แปดจุดสองศูนย์ เนาะแต่ราคา แปดจุดสองศูนย์ เป็นจุดรับครับสำหรับตัว แอล เอช ปันผลอีกสองวันแสดงว่าถ้าเราซื้อภายในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยเรายังได้เงินปันผลนะใครที่จะซื้อก็เข้าลองดูแล้วกันนะครับตัว CHG ครับแนวรับสามบาทอ่าชนและเด้งเลยนะครับ Stop Loss อยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก นะครับส่วนแนวต้าน สามจุดสองสี่ แบบนี้น่ารับมากๆครับ ซี พี Extra ครับอ่าตัวหรือว่าสยามแมคโครเนาะแนวรับ สามสิบสามจุดห้า ครับชนแล้วเด้งเลยนะครับ Stop Loss ใช้ สามสิบเอ็ดจุดห้า แนวต้าน สามสิบเจ็ด ตัวนี้ก็เป็นตัวน่ารับเหมือน CHG เลยนะครับยิ่ง โอ้โหตอนนี้หุ้นใหญ่ๆนะราคาปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับก็มีจุดมีพื้นที่ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นดู เนาะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ครับก็เป็นโอกาสสำหรับการวางแผนหุ้นไทยนะสำหรับมาม้ามองอย่างนี้ครับ ตัวต่อไปน้ำย่งนะครับตัวนี้เนี่ยแนวรับ สามจุดแปดแปด คิดว่าไม่น่าได้ครับเพราะว่าขึ้นมาห้าวันรวดนะครับน่าจะทะยานไปต่อนะถ้าทรงแบบนี้นะเพราะว่าการขึ้นของเขาครับไม่ใช่การปิดเป็นแท่งแดงแต่เป็นการขึ้นที่เปิดเป็นโดจินะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะขยับตัวขึ้นไปต่อได้เลยเพราะว่า volume support เข้ามาเต็มที่ครับ ตัวต่อมาตัวเฮงนะครับถึงแม้นะครับหุ้นเช่าซื้อเนี่ยจะยังไม่ได้สวยมากมายนักนะแต่ว่ากลุ่มเฮงเอยทิสโก้เอยออปชั่นเอยพวกนี้ก็มาได้ค่อนข้างดีนะดังนั้นแนวแนวรับ สองจุดสี่สี่ ครับ stop loss อยู่ที่ สองจุดสามสี่ แนวต้าน สองจุดหกแปด นะครับ ตัวต่อมา Global ครับจะเป็นตัวที่เอามาเพิ่มเข้ามานะครับตัว Global เนี่ยมาค่อนข้างชอบเพราะว่าในส่วนของงบการเงินนะครับน่าจะ ดีเกินคาดเออสำหรับตัว Global นะดังนั้นเนี่ยทำให้ราคา Global เนี่ยน่าสนใจครับแนวรับใช้เลย สิบเจ็ดจุดหก ครับ Stop Loss สิบเจ็ด บาทแนวต้าน สิบเก้า บาทนั่นเองครับ โอเคไปต่อครับตัวต่อมาตัวทานิครับอ่ากลุ่มเลสซิ่งเหมือนกันตัวทานิเนี่ยเรียกว่าซึมเนี่ยต้องรีบปล่อยเนาะแต่เมื่อไหร่ที่ย่อลงมาได้จุดหนึ่งอย่างเช่นอย่างนี้ อ่ะมาชนได้จุดหนึ่งแล้วมีการทำแท่งเขียวหลายๆแท่งแบบนี้แบบนี้น่าสนใจครับเพราะว่าราคามันจะกลับตัวไปได้บ่อยๆนะครับสำหรับตัวทานี้แต่เมื่อไหร่ที่ล่วงสัก สามถึงสี่ วันติดแนะนำให้เพ่นไปเลยนะครับแล้วก็รอไปอีกสักระยะหนึ่งถึงจะได้เข้าเล่นเนี่ยในช่วงแบบนี้ ถ้าล่วงลงมาแบบนี้ปล่อยสักสามวันปล่อย อ่ะคราวนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นว่าตัวทานี้จะเป็นยังไงนั่นเองครับ โอเคนะครับหุ้นการบ้านก็จะมีประมาณนี้เนาะก็ให้เฝ้ากันไปเรื่อยๆนะครับมีหลายตัวที่เฝ้ากันอยู่เนาะแต่ก็มีหลายตัวที่เป็นหุ้นแบบปันผลนะก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีครับ อ่าถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอเช่นเคยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงนี้ สวัสดีครับ